สวัสดีครับเพื่อนๆชาว summonerswar Rush ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมเอซิโลคาครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่เนาะก็จะเป็นเจ้าลิงแสงนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันว่ามันบิวอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ความสามารถอย่างไรน่าเปิดแค่ไหนเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาพูดถึงกันครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฟาร์มเกมมือถือนะครับอย่างเช่นเกม Seven Knights Idle Adventure เนี่ยหรือว่าจะเป็นเกมมือถืออื่นๆที่ต้องการเวลาในการฟาร์มเยอะมากแต่ว่าเพื่อนๆไม่สะดวกในการเปิดมือถือหรือว่าต้องเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถฟาร์มเกมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดตัวมือถือหรือว่าไม่ต้องเปิดตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยค้างไว้ครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยจะเป็นระบบของคลาวด์ครับเสมือนว่าเราเนี่ยไปเช่ามือถือเอาไว้กับเพื่อนแล้วก็ฝากเพื่อนเนี่ยเปิดฟาร์มเอาไว้แม้ว่าตัวคอมของเราเนี่ยหรือว่ามือถือของเราเนี่ยจะปิดไปแล้วตัวเกมก็ยังจะฟาร์มอยู่นะถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากเปลืองค่าเน็ตค่าไฟหรือว่าไม่อยากให้โทรศัพท์แบตเสื่อมเนี่ย UgPhone เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับราคาเริ่มต้นนะครับจะเริ่มเพียงวันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำนะครับอยากจะเพื่อนๆเนี่ยได้ลองใช้ตัวของ จี วี ไอ พี ดูก่อนนะจะมีราคาแพงกว่าตัวของปกติเนี่ยนิดนึงครับคือวันละสองบาทเท่านั้นเองแต่ว่าจะได้รับความเสถียรแล้วก็สเปคที่ดีกว่านะยังไงถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UgPhone นะก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับเพื่อรับส่วนลดยี่สิบบาทได้เลยนะและหากเพื่อนๆสนใจเติมเงินเกมมือถือนะครับแบบถูกกว่าเติมเองนะก็แนะนำนี่เลยครับ Elastrictshop ครับเป็นร้านให้บริการเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแค่เพื่อนๆนะครับทักไปที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอด Elastrictshop นะแล้วแจ้งว่าต้องการเติมเกมมือถือเกมไหนนะครับแล้วก็บอกแพ็คนะครับที่คุณต้องการทางร้านเนี่ยจะเข้าไปเติมให้แบบประหยัดเลยนั่นเองนะผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่าสองปีแล้วครับใครที่สนใจก็ทักไปได้ที่ Facebook นะครับหรือว่า ไลน์ แอด Elastrictshop ได้เลยครับเอาล่ะอย่างแรกเรามาดูแอนิเมชันกันนิดนึงดีกว่านะก็นี่จะเป็นตีธรรมดาเนาะเวลาตี cri เนี่ยมันจะเป็นการฟาดกระบองลงพื้นนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นควันนิดนึงนะไม่ cri เลยเว้ยอันนี้ไม้ตายอ่าไม้ตายจะเป็นกระโดดโขกเนาะแล้วก็จะลดเกราะศัตรูได้ครับมีลูกเกราะแตกแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ ส่วน critical เนี่ยอ่านี่จะเป็นแบบนี้ครับตี cri เป็นรูปพัดไปเออเป็นเส้นตรงอะนะไปข้างหน้านะมันจะเป็นประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูความสามารถกันดีกว่าว่าความสามารถของเขาเนี่ยทำอะไรได้ลิงแสงเนี่ยจะเป็นตัวตีใกล้ตัวตีใกล้เนี่ยจะมีจุดเด่นที่เป็นการตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นหมู่นะแบบไม่ critical นะครับไม่ critical เนี่ยตีเป็นหมู่เนาะส่วน critical เนี่ยจาก damage นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบดูน้อยลงใช่ไหมแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดตรงนี้มันคือ damage cri ครับมันจะไปรวมกับค่า critical ใน ไอ ดี อีกนะไม่ได้แค่ตรงนี้นะมันจะรวมจากในนี้ด้วยนะครับเพิ่มเติมอีกนะเป็นค่า critical ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว damage จาก cri เนี่ยแรงนะครับอันนี้หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่เนาะว่า damage cri จะเบาการโจมตีนี้จะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงครับสามคูณหกด้านหน้าตัวเองนะก็ที่มันฟาดไปเมื่อกี้แหละเมื่อโจมตีสำเร็จครับจะมีการลด cooldown skill ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้มี cooldown สองวินาทีส่วนลด cooldown skill ไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สิบ วิจะลดได้ สอง วิเท่ากับว่าทุกๆสองวินาทีเนี่ยจะสามารถลด cooldown ไม้ตายได้สองวินาทีครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันเหมือนจะโกงมากๆนะแต่ว่า มันจะไม่ได้เทพซ่าอย่างที่คิด เพราะการที่ตัวนี้มันมี cooldown อยู่แล้ว มันเลยไม่ได้ลดรัวมากครับ ต้องรอ สอง วินาทีก่อน แล้วพอ สอง วินาทีเนี่ยก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะ cri หรือไม่ cri ถ้าเรา cri ช้าเนี่ยมันก็จะยิ่งหน่วงเวลาไปอีกทำให้การลด cooldown เนี่ยไม่ได้ลดรัวขนาดนั้น เวลาตีบอสนะครับ ในการตีบอสทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวว่าจะพาไปดูตัวอย่างอีกทีหนึ่งเนาะมันจะกด skill ได้ตัวละครละ สองถึงสาม ครั้ง สอง ครั้งเนี่ยชัวร์ๆส่วนครั้งที่สามเนี่ยคือครั้งที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ วินาทีเนี่ยมันจะมีโอกาสออกทันบ้างไม่ทันบ้าง แล้วแต่ตัวแล้วแต่บอสเนาะแต่ว่าลิงเนี่ยมันมีลด cooldown นิดหนึ่งครับทำให้ตัวนี้เป็นตัวละครที่การันตีว่าออกครบ สาม ครั้งแน่ๆ แต่มันก็ไม่เร็วพอที่จะออกครั้งที่ สี่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าด่านไหนที่เพื่อนออกไม่ได้ลิงจะออกได้ แต่ถ้าด่านไหนที่เพื่อนออกได้ ลิงก็ออกได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีความหมาย อันนี้ก็เลยไม่ได้โกงอย่างที่คิด แต่มันจะดีขึ้นถ้าสู้นานกว่า สามสิบ วิ เช่น ไปโจมตีใน Tower Defense นะครับ ที่มีการเล่นนานหลายนาทีเนี่ย มันก็จะมีเรื่องส่วนต่างเรื่องเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้มันลด cooldown ได้เรื่อยๆครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันสามารถน็อกรอบตัวของตัวละครอื่นได้ ก็จะเด่นเป็นพิเศษใน Tower Defense ครับ แต่ในโหมดอื่นๆเนี่ยตัวลด cooldown จะไม่ได้เด่นมากนักนะ ตัว skill ไม้ตายที่ว่าครับจะทำ damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าติด cri ก็ไปคูณกับ damage cri ได้ ถ้าไม่ติดก็ได้แค่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ระยะเป็นการโจมตีแบบวงกลม สี่ เมตรครับรอบเป้าหมายเนาะ เมื่อโจมตีสำเร็จครับจะเป็นการแปะลด defense level ห้า ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะเป็นหน้าที่เดียวกันกับตัวของคารีแล้วก็แชนนอนเนาะผมเทียบกับแชนนอนก่อนดีกว่า ตัวแชนนอนเนี่ยจะเป็น mechanic เดียวกันกับตัวของลิงแสงครับ ก็คือรอ cooldown สิบวิก่อนแล้วก็แปะลดเกราะแต่ว่าตัวแชนนอนเนี่ยลดได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวลิงแสงลดได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยลิงแสงดีกว่าแน่นอนโอเคเนาะและลิงแสงเนี่ยสามารถลด cooldown ได้ เท่ากับว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยที่ต้องรอ สิบ วิเนี่ยลิงเนี่ยอาจจะรอแค่ ห้า วิแล้วก็กด skill ได้เลยทำให้มันขึ้นไม้ตายเนี่ยได้เร็วกว่าตัวละครตัวอื่นนะครับแต่เล่นจริงไม่ถึง ห้า วิหรอกมันก็ประมาณสัก แปด วิแหละอาจจะเร็วกว่านิดเดียวนะ เพราะว่ามันต้องรอ cooldown cri ด้วยนะครับ ไม่ได้เร็วขนาดนั้น มันก็เลยจะกดได้เร็วกว่าตัวของแชนนอนครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยลิงแสงเนี่ยดีกว่าแชนนอนแน่นอน ใครใช้แชนนอนอยู่ก็เปลี่ยนได้เลย ส่วนคารีอันนี้จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย คารีเนี่ยเป็นตัวละครลดเกราะที่เน้นตี cri แล้วลดเกราะ ถ้าเริ่มมาปุ๊บคารีตี cri เลยโป้งเท่ากับว่าเริ่มมาลดเกราะได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็วัดดวงไปว่าจะตี cri ไม่ cri cri ไม่ cri นะครับก็สลับไปเรื่อยๆนะก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคารีจะลดเกราะได้เร็วกว่า แต่ว่าตัวลิงแสงเนี่ยแม้ว่ามันจะช้ากว่าเนี่ยแต่มันมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่านะมันลดได้ ยี่สิบ อันนี้ลดได้ สิบหกชั่งน้ำหนักดูแต่ส่วนตัวมองว่าลด ยี่สิบ ดีกว่าครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องชั่งน้ำหนักนิดหน่อยก็คือว่าเรื่องของดาวครับคารีใน ไอ ดี ผมเนี่ยตอนนี้ เจ็ด ดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวละครทองเนี่ยไม่ถึง สาม ดาวเนี่ย damage มันจะก้ำกึ่งกัน มันจะไม่เด่นชัดมาก ถ้าเกิดคุณไปถึง สาม ดาวได้เนี่ย damage มันจะเห็นชัดมากว่าตัวสีทองเนี่ยมันจะแรงกว่าและ แต่ถ้าเกิดคุณไปไม่ถึงเนี่ยบางทีมันจะมีส่วนต่างเรื่องตรงนี้อยู่ แม้ว่าทั้งทีมเราจะตีแรงขึ้น แต่ปรากฏว่า damage ของคารีเนี่ยจริงๆแล้วมันเยอะกว่าลิงแสงนะมันก็เลยไปหักล้างกันเลยทำให้ทั้งทีมเนี่ยกลายเป็นว่าสรุปแล้วไม่ได้แรงขึ้นมากนะอาจจะแรงขึ้นแค่นิดเดียวถ้าคุณเปิดมาดาวเดียวอย่างเงี้ยก็อาจจะแรงขึ้นไม่มากแต่มันก็คือแรงขึ้นอะนะก็แนะนำอยู่ดีเพราะอนาคตคุณอาจจะหลุด rate มาเรื่อยๆก็ได้เดี๋ยวดาวมันก็ค่อยๆเพิ่มเองอะเนาะก็เลยจะเชียร์ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะไปสักสามดาวเป็นต้นไปจะดีมากๆเลยนะซึ่งผมเนี่ยก็เอาสักสามดาวนี่แหละทีนี้พูดถึงบิวตัวละครแล้วกันเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้ค่า cri สำคัญมากนะครับในการลด cooldown skill เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเน้นไปที่อัตรา cri อยู่แล้วนะครับในส่วนของลูกเต๋าตัวของเครื่องประดับจะแยกเป็นสองสายสายทั่วไปก็คือคนเล่นเก่าก็อัพ cri damage ไปได้เลยตรงนี้เต็มที่เอา damage อย่างเดียวไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งมาเล่นเกมนี้นะครับเป็นผู้เล่นใหม่เลยยังไม่มีตัวละครที่เป็นตัวชนผมไม่ได้ใช้คำว่าแท้งนะคนในที่นี้เนี่ยจะเป็นสายขวานก็ได้จะเป็นสายโล่ก็ได้จะเป็นสายธนูก็ได้อะไรก็ได้ขอแค่ถ้าเป็นตัวละครสายขวานจะดีหรือเป็นตัวละครตีใกล้จะดีเป็นโล่ก็ดีถ้าคุณยังไม่มีเลยตัวนี้เป็นตัวแรกให้อัพหลบครับแล้วค่อยอัพ cri damage ตัวละครของ ไอ ดี เรานะครับทุกคนเนี่ยใน ไอ ดี ตอนนี้เนี่ยควรจะมีตัวละครสายตีใกล้นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวที่เล่นสายหลบมันจะช่วยแทงได้ดีครับหนึ่งแทงบอสได้ดีสองคือ tank content อย่าง dungeon มังกรนะครับได้ดีมากทำให้คุณได้ทรัพยากรเพิ่มเติมจากจุดนั้นควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งตัวใน ไอ ดี ครับที่เป็นสายหลบถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็อัดหลบไปก่อนถ้าเป็นผู้เล่นเก่าไม่ต้องอัดหลบก็ได้เพราะว่าเรามีตัวแทงตัวอื่นละเราก็ไปเอา damage เลยประมาณนี้ทีมครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือเราจะถอดตัวคารีออกไปเลยนะแล้วก็เอาลิงแสงแทนคารีหรือว่าชันนอนเข้าไปนั่นแหละครับแล้วก็จบเลยแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยเราก็จะปรับตำแหน่งยืนให้มันสวยๆเพิ่มขึ้นเช่นผมเอาตัวประชิดสามตัวยืนหน้าแล้วก็จะมีนาโอมิอีกตัวหนึ่งนะครับยืนกลางส่วนข้างหลังก็จะเป็นพวกสายธนูต่างๆนะครับก็ยืนยังไงก็ได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะนะเอ่ออาจจะมีนิดนึงคือตัวตรงกลางเนี่ยมีโอกาสตีโดนบอสมากกว่าตัวด้านข้างเนี่ยอาจจะไปตีโดนลูกน้องก่อนแต่ตอนนี้เนี่ยเราใส่ตัวละครประชิดเนี่ยเข้ามาเยอะมากครับในทีม สามถึงสี่ ตัวเนี่ยข้อดีเลยคือตัวละครประชิดทุกตัวเนี่ยจะตีหมู่ได้ครับมันเลยช่วยเคลียร์ลูกน้องได้ค่อนข้างเร็วกว่าปกตินะมันก็จะทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสที่บอสได้เร็วขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยอาจต้องรอตอนแบบแทบจะกด skill อยู่แล้วอะถึงจะแบบว่าไปโฟกัสบอสกัน แต่ตอนนี้คือจะเคลียร์ลูกน้องได้เร็วขึ้นแล้วครับก็อันนี้คือข้อดีของตัวละครสายตีใกล้อะนะส่วนเรื่อง damage เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าลิงแสงเนี่ยไม่ได้เวอร์นะครับก็คือ damage ดี พี เอส ของเขาเนี่ยจะไม่ได้เวอร์โดดอะไรมากมายอยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะว่าลิงแสงเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ลดเกราะมันช่วยทั้งทีมเนี่ย damage เยอะนะอย่าลืมเรื่องนี้นะครับว่ามันทำให้ทั้งทีมตีแรงขึ้นด้วยเราอย่าให้ ดี พี เอส ตรงนี้บดบังยกตัวอย่างเช่นวาเนซ่าเนี่ยวาเนซ่าเนี่ยตีแรงมากเลยนะแต่วาเนซ่าไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยทีมเลยนะถ้าเกิดคาสซันดราอยู่เบอร์สองแต่คาสซันดราช่วยทั้งทีมให้แรงขึ้น คาสซันดราดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องนี้ด้วยลิงแสงเหมือนกันลิงแสงเป็นตัวละครที่ช่วย buff debuff ทีมทำให้ทั้งทีมของเราเนี่ยทั้งสิบคนเลยเนี่ยแรงขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะมีตัวเลขที่เรามองไม่เห็นตรงนี้เพิ่มขึ้นมา โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสเรื่อง ดี พี เอส มากนักนะครับลิงเป็นตัวละครที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะเชียร์ว่าควรเปิดนะครับเข้ามาติด ไอ ดี ไว้อย่างน้อยก็หนึ่งดาวไว้ก่อนเอามาเล่นก่อนแล้วค่อยๆทำดาวทีหลังก็ได้อันนี้แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้โฟกัสนะครับก็คือเรื่องของการกดไม้ตายเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าสามสิบวิเนี่ยมันกดไม้ตายได้กี่ครั้ง อ่ะอันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวทุกคนจะกดไม้ตายพร้อมกันลิงเนี่ยจะเร็วกว่านิดหน่อยเห็นไหมมันไม่ได้เร็วกว่าแบบเห็นภาพขนาดนั้นนะนะเนี่ยมันเร็วกว่าแค่นิดเดียวครับแล้วก็ครั้งที่สองก็จะมาพอๆกันนะ แทบไม่ต่างเลยอะครับคือมันบั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะลิงมันจะเร็วกว่านิดเดียวครับอันนี้ครั้งที่สองอะทุกคนกดสองครั้งหมดแล้วก็ครั้งที่สามจะเห็นไหมว่าเวลาจะหมดละ อันเนี้ยคือกดไม่ทัน อันนี้จบก่อนแต่จะเห็นว่าเมื่อกี้คนอื่นอ่ะจะกดไม่ทันแน่ๆแต่ลิงอ่ะมันจะมีแนวโน้มที่จะกดทันได้ก่อนแป๊บหนึ่งก่อนหมดเวลาลิงมันจะออกไม้ตายได้แล้วเพื่อนเราจะออกไม้ตายไม่ได้มันจะเป็นประมาณนี้ครับ feeling ในการกด ไม้ตายของลิงในด่านนะรอบเมื่อกี้น่าจะลด cooldown ช้าไปหน่อยรอบนี้ลดค่อนข้างเร็ว อ่ะรอบนี้ค่อนข้างเร็วลิงกดครั้งที่สองแล้วคนอื่นเพิ่งจะกดครั้งที่สองปื้อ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 ไปอ่ะเห็นปะแล้วก็ครั้งที่สาม ทันไหมห้าวิทันนะ ครั้งที่สามมาปุ๊บ แต่คนอื่นไม่ได้กดใช่ปะ คนอื่นกดไม่ทันอันนี้คือ จะบอกเป็นจุดเด่นของลิงก็ได้คือมีโอกาสกด skill ครั้งที่สามเนี่ยมากกว่าชาวบ้านเขาแต่ว่าผมเสียดายว่าถ้าเกิดมันสามารถเปลี่ยนจากสามครั้งเป็นสี่ครั้งได้เนี่ยมันจะ peak กว่านี้นะคือไอ้ครั้งที่สามเนี่ยบางบางรอบอะตัวเพื่อนๆของเรามันก็กดได้เหมือนกันก็เลยแอบนิดนึงนิดนึงอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ Tower Defense ครับ Tower Defense เนี่ยตัวลิงเนี่ยก็จะมีข้อดีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมีลด cooldown เนาะไอ้ลด cooldown เนี่ยเมื่อกี้เราสู้กันแค่สามสิบวิมันก็เลยอาจจะลด cooldown ได้ไม่เต็มที่ครับแต่ถ้าเป็นใน Tower Defense เนี่ยมันสามารถสู้กันนานครับหลายนาทีทำให้ลิงเนี่ยสามารถวน cooldown ได้เรื่อยๆมันก็จะมีส่วนต่างหรือว่าสามารถกลับมาใช้ไม้ตายเนี่ยได้บ่อยกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาคนอื่นอาจจะสมมุตินะว่าอาจจะกดได้สักประมาณสิบครั้งอ่ะลิงอาจจะกดได้สิบสองครั้งสิบสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งสู้นานตัวละครที่มีลด cooldown จะยิ่งเก่งครับอ่ามันจะเป็นประมาณนี้ส่วนในเรื่องของการทำ damage เนี่ยก็ damage ลิงผมจะยังไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันแค่สามดาวอะเนาะข้อดีของเขาคือการตีหมู่ ถ้าคุณทำดาวมาเยอะเนี่ยมันจะดีเพราะหนึ่งคือลิงตีหมู่ตีธรรมดาก็หมู่ตีคีก็หมู่ไม้ตายก็หมู่นะเนี่ยของผมจะค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าของผม เอ่อ ไอ ดี ผมเนี่ยจะมีประมาณห้าดาวกันหมดแล้วไอ้ข้างบนน่ะมันเป็นห้าดาวหมดเลยนะมันก็ มันก็เลยอาจจะตาม damage ไม่ค่อยทันครับตรงนี้นะก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่า damage ของลิงเนี่ยไม่ได้เดือดมากนัก ข้อดีของเขาอยู่ที่การแปะ ลดเกราะนะครับที่เป็นหมู่เนาะแล้วก็สามารถลด cooldown skill ตัวเองเพื่อลดเกราะได้บ่อยขึ้นในขณะที่ถ้าเกิดเราใช้แชนนอนหรือว่าคารีเนี่ยแชนนอนเนี่ยลดเกราะหมู่เหมือนกันแต่ว่าลดเกราะน้อยกว่าแล้วก็ไม่มีลด cooldown ส่วนคารีเนี่ยลดได้แค่ทีละเป้าครับมันจะไม่เหมาะใน Tower Defense เลย ลิงก็เลยจะเป็น choice ที่ดีกว่านั่นเองครับในแง่ของการลดเกราะเนาะแน่นอนว่าในการตีคอนเทนต์ทั่วๆไปนะครับอย่างการลง dungeon ประจำวัน หรือการตีมังกรเนี่ยนะครับก็ตัวของลิงแสงก็ได้ใช้แน่ๆอยู่แล้วนะคือมันลงทุกที่เลย ตรงไหนที่คุณใช้ชันนอนอยู่ใช้คารีอยู่ก็คือโยนลิงเข้าไปแทนได้เลยครับมันเข้าได้กับทุกคอนเทนต์ครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยมีก็ดี ควรมีเชียร์ว่าควรมี ส่วนจะเปิดดาวเยอะดาวน้อยอันนี้อยู่ที่งบแล้วกันเพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเอ่อถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยไม่น่าจะเปิดไหวทุกตู้อยู่แล้ว หรือคนเติมน้อยเนี่ยก็อาจต้องเลือกบ้างอะไรบ้างนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมาลงที่ สาม ดาวเป็นหลักนะครับ คิดว่าคงไม่ได้เปิดเกิน สาม ดาวแล้ว เพราะว่าไม่ไหวจริงๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจเปิดตู้ลิงแสงนะ วันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ